ชื่อบารมีธรรมบันดาล
อือฮึ
จุดเริ่มต้นของชื่อนี้คือคุณพ่อคุณแม่ตั้งมาตั้งแต่เกิดเลยครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ครับเป็นชื่อที่เปลี่ยนขึ้นมาใหม่ทั้งชื่อแล้วก็ทั้งนามสกุลนะครับ
อืมทำไมอาจารย์ถึงเปลี่ยนนะ
เปลี่ยน
เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเจอปัญหาชีวิตอย่างหนักนะครับ
อืม
ทั้งล้มละลายทั้งความรักมีปัญหา
ก็เลยต้องเปลี่ยน
ก็เลยเปลี่ยน
ถึงช่วงนี้
นะหลายคนรอคอย
หลายคนรอคอยวิธีการดูดวงของอาจารย์
ครับ
วิชาที่อะไรนะอาจารย์
พลังนามศาสตร์ครับ
พลังนามศาสตร์ของอาจารย์เนี่ยวิธีการดูจะเป็นอย่างไร
อาจารย์ต้องใช้อะไรบ้าง
เดี๋ยวให้อธิบาย
และอาจารย์ต้องขออะไรจากลูกค้า
ครับผม
ก็ขอชื่อนามสกุลก่อนครับดูว่าเป็นยังไงมาเลยครับ
อะไรบ้างครับ
ผมมี
อ่ะ ลูกค้าคนหนึ่ง
ลูกค้าคนหนึ่งหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะบอกชื่อมาครับลูกค้า
ผมอยากเป็นลูกค้าครับ <laughs> อยากรู้มากเลยครับพลังนามศาสตร์ชื่ออรุชาครับ
คุณเนี่ยชื่ออะไรนะ
นามสกุลด้วยครับ
โตสวัสดิ์ครับ
เกิดวันเสาร์ใช่ไหมครับ
คุณเอกเกิดวันเสาร์นะครับ
ครับผม
จดไปด้วย
ตัวอ่าง ชื่อตัวนี้เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยคุณอรุชา เปลี่ยนชื่อมาแล้วครับ
อะไรบ่งบอกครับ
แล้วก็
ผมเขาเปลี่ยนมาแล้ว
ว่าผมเปลี่ยนชื่อมาแล้วครับ
จิตมันจะสัมผัสได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นชื่อที่เปลี่ยนขึ้นมาใหม่เพื่อล็อกกับนามสกุลโตสวัสดิ์ เพราะว่านามสกุลตัวนี้เป็นนามสกุลของตระกูลนะครับ
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ล็อกชื่อใหม่แล้วเท่าที่ผมเห็นเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมาแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนมาหลายรอบแล้ว
อ่าฮะ
<laughs> นะความลับแตกครับคุณอนุชา
<laughs> ใช่ครับ มีนามแฝงอยู่หลายชื่อหนีหนี้ตลอด
เดิม เดิมก่อนเข้าวง <laughs> เดิมก่อนเข้าวงการนี่ชื่ออะไรคุณเอ
ชื่อแรกที่พ่อแม่ที่คุณตาตั้งให้ชื่อเวสสวรรค์
ครับ โอ้ก็เพราะดีฮะเวสสวรรค์
ก็พอดีแต่พอแม่ก็ไปศึกษาซื้อหนังสือมาดู
ครับ
หนังสือเปลี่ยนชื่อ
อ่ะ
บวกลงบวกเลขกันแล้วดีอะไรเงี้ย เราก็ได้มาอีกชื่อหนึ่งครับอาจารย์
กับ
ศิวเสถียร
โอ้โห
โอ้โห
ศิวเสถียรชื่อเทพมากเลย
กับ
ชื่อเทพมากแล้วเสร็จเราก็ ศิวะเสถียรเหรอเราไปดูอะไรอีกไม่รู้อ่ะมันมีเว็บที่อาจารย์บอกว่า ในสังคมออนไลน์มีเยอะ
ครับ
ครับ
ก็ไปดูเสร็จ ได้มาเป็นรัตนบัลลังก์
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงอาจารย์แต่ละชื่อนี่แม่งแบบ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดนะ
รัตนบัลลังก์
ใช่พอรัตนบัลลังก์เสร็จตอนนั้นเล่นหนัง
ครับ
ก็แบบเวลาเดินทางต่างประเทศอ่ะมันตัวสละมันเยอะ
ครับ
รัตนบัลลังก์มันเขียนยาวขนาดเนี้ยผมว่าผมจะเดินทางต่างประเทศบ่อยๆไม่ควรจะแบบอะไรมันยาว
จะยาวขนาดนี้
ก็เลย ให้แม่ไปดูอีกที ได้มาเป็นอรุชาอาจารย์
อ่าครับ อ๋อชื่อเป็นมนุษย์หน่อยนะ
ครับ
ชื่อเป็นมนุษย์หน่อยอันนั้น
ครับ
อรุชา
เป็นเทพหมดแล้วอันนี้เป็นดูแบบ
อ่า
คิดว่า มันสูงไปอ่ะสำหรับเราเราก็เลยเอาแค่นี้พอ
ใช่
อ่าครับเป็นไงพระอาจารย์
เป็นไงฮะอาจารย์ชื่อนี้
ก็ชื่อนี้เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยถ้าถามว่าชื่อที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยผมว่าชื่อนี้ลงตัวดีที่สุดแล้วครับ
เป็น โอ้โห
ไม่ต้องเปลี่ยนอีกเลย
ดีครับ <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนแล้วอาจารย์มันเยอะ
<laughs> การเปลี่ยนชื่อเนี่ยคนที่เปลี่ยนชื่อหลายรอบเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาไปเจออาจารย์ที่ใช้แค่ศาสตร์เดียว
อ่าฮะ
เมื่อใช้แค่ศาสตร์เดียวแล้วเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
มีจุดอ่อนค่อนข้างเยอะเลยต้องเปลี่ยนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
อืม ครับ
ซึ่งแต่ละที่เนี่ยเปลี่ยนชื่อก็บางที่ก็ว่าวิชาก็สุดยอดเปลี่ยนทีหนึ่ง1,000
อืม ใช่ครับอาจารย์
2,500
ครับ
3,000ครับ
5,000โอ้โหเยอะครับ
นั่นแหละ ชื่อนามสกุลบวกกันไป
อืม ครับ
ถูกต้องแ
อือฮึ
อ่ะ
ต่ว่าการเปลี่ยนจริงๆแล้วเนี่ยต้องจับทุกวิชามารวมเป็นหนึ่ง
ครับ
นะครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนหลายรอบแล้วเราต้องถามลูกค้าว่าต้องการเน้นเรื่องอะไรเรา
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ก็สามารถเปลี่ยน
อืม
ให้ดีขึ้นได้
อย่างที่อาจารย์บอกเน้นเรื่องอะไรเหมือนว่า ออเดอร์ได้เลยว่า
ออเดอร์
อยากได้ความรักอยากได้การงานอยากได้สุขภาพ
ได้ ผู้หญิงบางคนเนี่ยเวลาเขาเจอปัญหาเรื่องความรักบ่อยๆมีปัญหาเรื่องครอบครัวเถียงกันทะเลาะกัน
อือฮึ ครับ
บ่อยๆต้องการเรื่องความรัก
อืมเอาความรักนำ
เราก็จะ เอาความรักอัดใส่เข้าไปบอกผมเพิ่มดวงดาวเกี่ยวกับความรักให้คุณแล้ว
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะช่วยให้คุณดีขึ้นได้ตรงนี้
ครับ อืม
ใส่ผ่านพยัญชนะ
ใส่ผ่านตัว
ใช่ครับใส่ตัวเลข
ใช่ไหมครับ
อักษร
ดวงดาวเข้าไปทางพยัญชนะได้
อือฮึ
อาจารย์ครับงั้นขออนุญาตขอความรู้นิดนึงว่า
อ่ะสมมติออ่างนำหน้าเนี่ยฮะอาจารย์เป็นไง
อรุชา อันนี้รหัสตัวนี้มันบอกพยัญชนะนี่บอกอะไรบ้าง
ครับผม
ออ่างนี้จะเป็นตัวแทนของเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ
อือฮึ
เสร็จแล้วรอเรือเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอิทธิพลบารมีวาสนา
ครับ
สระอุก็เป็นการเงิน
อืม
ชอช้างนี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือดี
ครับผม
ครับ
สระอาก็เป็นเรื่องการเงิน
อืม
เน้นเงิน
ใช
เน้นเงินนะอ๋อไม่รู้มาก่อนนะรู้แค่ว่า
่ แต่สิ่งที่ไม่มีเลยก็คือเรื่องความรัก
ครับ ครับมันเป็นยังไงครับอาจารย์ถ้าไม่มี
เพราะฉะนั้นถ้ามีความรักแล้วเนี่ยก็ ค่อนข้างมีปัญหาได้บ่อยๆอยู่เป็นโสดดีกว่า
บ่อยมากครับอาจารย์ เหรอครับผมก็ว่าอย่างนั้นนะดูแล้วเลือกไม่ถูกครับอาจารย์
<laughs> โอ้โห หล่อเลือกได้เพราะคุณอะไรอย่างนี้นะครับ
<laughs> อ่า
ครับ
อ๋อใครที่มีออ่างก็จะอยู่ในชื่อของตัวเองนะครับผู้ชมก็จะมีเรื่องของการงาน
เน้นไหมฮะหรือว่า
ไม่ครับต้องล็อกวันล็อกเดือนล็อก
ความรัก อ๋อต้องล็อกวัน
อ๋อ
ปี
อ๋อไม่เกี่ยว
ต้องดูต้องดู
เพราะ
ข้อง
โดยรวม
ตะกี้มันล็อกจาก วันเสาร์เดือนกันยายนแล้วก็
อืม
อ๋อ
ครับ
ปีชวดใช่ไหมฮะ
ครับ
อืมอืม
แสดงว่า ไม่เหมือนกันแต่ละ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับ
คนจะไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
ครับผม ว่าอักษรไหนนำหน้าแล้วจะเป็นการเงินอักษรไหนเป็นความรัก
เพราะมันถูกล็อกด้วยวันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิดด้วยครับผม
ใช่มันจะเป็นตัวกำหนดนะครับ
ดวงนี้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเปลี่ยนชื่อเนี่ยผมเรียนตามตรงว่าอย่าซื้อหนังสือแล้วมาเปิดแล้วเปลี่ยนเอง เพราะว่าผมเปรียบเทียบว่าเหมือนหมอฟันเหมือนเวลาเราปวดฟันแล้วเราไปซื้อหนังสือแล้วจะถอนฟันเองคงเป็นไปไม่ได้เราสู้ไปหา
เออมันจะสนุก เออ อ่าใช่ครับ
อืม
ทันตแพทย์ให้เขาจัดการเพราะเขาเรียนมาเฉพาะทาง
อืม
อืม
ครับ
ถูกครับอาจารย์ครับ
ไม่อย่างนั้นจะเปลี่ยนหลายรอบครับ
<laughs> แล้วอย่างกับโตสวัสดิ์นะครับอาจารย์นามสกุลบอกอะไร
นามสกุลเป็นไง
เนื่องจากว่าเป็นนามสกุลของต้นตระกูลเนี่ยพอมาล็อกเนี่ยมันจะล็อกกับวันเดือนปีเกิดของตัวคุณอุรชาไม่ได้แต่ว่าถ้าดูภาพรวมตรงนี้ก็ถือว่านามสกุลนี้ชอบเข้าวัดชอบทำบุญดีครับ
ครับ ฮะครับผม อืมครับใช่ครับอืม
ครับจริงหรือไม่
ดีครับจริงพ่อแม่ชอบไปทำบุญ
อืม
ทำบุญ
โทรหาอรุชาเมื่อไหร่อรุชาทำบุญตลอดเวลาไปกับแม่พาแม่ไปทำบุญ
ใช่ครับ ไปกับแม่พาแม่ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาเหมือนกัน
พาแม่ไปดูดวง <laughs> อะไรอย่างนี้
<laughs> พาแม่ไปเปลี่ยนชื่อไม่ใช่ครับก็ตอนนี้ก็เป็นอย่างที่อาจารย์บอกก็คุณแม่ก็ชอบทำบุญพ่อชอบทำบุญ
<laughs> ครับ
ครับ
อ๋อครับแล้วสมมุติอาจารย์ต้องการเพิ่มความรักให้กับดวงของคุณอรุชาอาจารย์จะมีวิธี
อืม แก้ไขยังไงครับ
ใส่อะไรเข้าไปในตัวอักษร
อือฮึ
ถ้าจากตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าใส่ตัวดวงดาวเข้าไปอีกเนี่ยมัน จะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่เลย
อ
โอ้
มันค่อนข้าง
ืม
ลื้อเลยใช่ไหมฮะ
จะยุ่งยากเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมีวีซ่าพาสปอร์ตอะไรเขาอาจจะไม่อยากเปลี่ยนบ่อยเพราะเปลี่ยน
อันนั้นอ่าฮะ ครับผม
ครับ
มาหลายรอบแล้ว
อือฮึ
แต่ถ้าคนที่เขามีปัญหาจริงๆแล้วไม่อยากเปลี่ยนชื่อ
อืม
ก็อาจจะต้อง
อือฮึ
ครับ
ใช้ไสยศาสตร์เข้าไปช่วยคือใช้ครอบจักรวาลครอบมันไว้ครับ
อือฮึ เครื่องรางของขลังใช่ไหมอาจารย์
เป็นแผ่นโลหะปลุกเสก
ครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีแผ่นยันดวงพิชัยสงครามแผ่นยันมหาเศรษฐี
อือฮึ ครับ
แผ่นยันอธิษฐานจิตเรื่องความรัก
ครับ
ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะแยกกันทำงาน
อืม อ๋อฮะอ่าฮะ
อืมครับ
อย่างพิชัยสงครามเสริมเรื่องการงานให้เด่น
ครับ
อืมอืม
ใครมาใครจะโกงจะหลอกอะไรก็มันก็จะ
ก็จะลำบากหน่อย
ลำบากหน่อย
เราจะรู้เท่าทัน
ครับ
ส่วนแผ่นยันมหาเศรษฐีจะเสริมเรื่องการเงินให้แข็งแกร่งส่วน
อืมครับผม
อืมครับ
แผ่นยันอธิษฐานจิตเรื่องความรักจะเน้นเรื่องความรัก อยากได้
อืม
อืม
อะไรเขียนใส่แล้วก็
อ่ะ
อธิษฐานจิตตรงนั้นเสร็จแล้วก็ไว้ใต้ฐานพระ
ฐานพระที่บ้าน
ครับ
ที่บ้านก็ได้ครับผม
เราอ๋อห้องพระเราครับผม
อืมก็จะช่วย
ช่วยครับ
อย่างผมก็คงจะเป็นอันสุดท้ายใช่ไหมอาจารย์เกี่ยวกับความรักแผ่นยันความรัก
ครับ แผ่นยัน
ใช่
อธิษฐาน
อธิษฐานความรักอ๋อ
ก็
อันนั้น
อืม
คือว่าใช้
ก็ไปช่วยนะแทน
3แผ่นบล็อกไว้ด้วยกันก็ได้ครับจะได้ทีเดียวไปเลยเพราะว่าการเปลี่ยนนี้เนื่องจากคุณอรุชาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนในวันที่กำหนดไหมเพราะการเปลี่ยนชื่อจะต้องมีวันที่กำหนด
ว้า ฮะ โอเคแล้วอ่ะไม่อยากจะเปลี่ยนคือแบบว่าความเชื่อพวกนี้มันสามารถที่แบบ ชีวิตมันจะเปลี่ยนกับเรื่องพวกนี้ไหมครับอาจารย์ ตอนนี้แผ่นดวงอยู่ในมือผมแล้วอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าแผ่นดวงเนี่ยที่ผมถืออยู่ตรงนี้อาจารย์ครับแผ่นดวง
แผ่นดวง อันนี้อันเล็กหน่อยนะ
พีระมิดตัวนี้เนี่ย ใช้สำหรับแก้ไขฮวงจุ้ยเพื่อให้สวดให้ถูกกับลักษณะตรงนั้นมันจะมีคาถาอาคมต่างๆกำกับแผ่นยันแต่ละใบ
ครับ ครับ อาจารย์อยากรู้มากเลยว่าสำหรับคนที่มีความเชื่อเรื่องของ ชื่อตัวเองเนี่ย
ครับ
อืม
พ่อแม่ตั้งให้
ครับ
มันดีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้วมันโอเคแล้วอ่ะไม่อยากจะเปลี่ยนคือแบบว่าความเชื่อพวกนี้มันสามารถที่แบบ ชีวิตมันจะเปลี่ยนกับเรื่องพวกนี้ไหมครับอาจารย์
คือคนที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยเนื่องจากว่าเจอปัญหาชีวิตมาอาจจะเจอปัญหาเรื่องล้มละลายหมดตัวเจอปัญหาเรื่องความรัก
อืม อ่า ครับ
มีแล้วมีปัญหาทะเลาะกันเลิกล้างกัน
อืม
ครับ
บ่อยๆครับการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเปลี่ยนแล้วกลายเป็นคนใหม่
อื
นะครับเพราะว่าชื่อตัวนี้เราจะต้องใช้ในการทำนิติกรรมซื้อบ้านซื้อรถเซ็นเอกสาร
ม ใช่ครับ
อืม
ต่างๆมันเหมือนโลโก้ตัวเรา
คนมาดูดวงทางโทรศัพท์ของอาจารย์เยอะไหมครับ
ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน
นี่ก็หมดเวลาของเสาห้าลงแล้วนะครับถ้าคุณอยากเป็นคนดวงแข็งต้องดูเสาห้าครับ วันนี้ผมแล้วก็พี่บอยแล้วก็อาจารย์ต้องลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ